ในจักรวาลกันดั้มจะนับปีโดยใช้ Universal Century หรือปีศักราชอวกาศเรียกย่อๆว่า ยู ซี เริ่มปีที่หนึ่งตอนมนุษย์ออกไปตั้งอาณานิคมในอวกาศคือมนุษย์โลกยุคนั้นประชากรแม่งเยอะจนใกล้ล้นโลกแล้วครับมนุษย์โลกนี่ยังไม่ได้ไปตั้งถิ่นฐานที่ดาวเคราะห์นะครับแต่ย้ายไปอยู่ในสถานีอวกาศที่ชื่อว่า Space Colony Space Colony เป็นสถานีอวกาศขนาดใหญ่ทรงกระบอกมีแผ่นโซลาร์เซลล์หันไปทางด้านดวงอาทิตย์เพื่อใช้แสงอาทิตย์เป็นพลังงานส่วนภายในก็จะมีพื้นดินเทียมพร้อมระบบจำลองแรงโน้มถ่วงแบ่งเขตกันแบบแต่ละพื้นที่จะถูกเรียกว่า site มีหลาย site เลยครับแบ่งเป็น site หนึ่ง site สองอะไรอย่างงี้และต่อมา Space Colony ก็ถูกขนานนามว่าเป็นบ้านเกิดแห่งที่สองของมนุษยชาติ ปี ยู ซี ที่ สี่สิบหก นักเคลื่อนไหวทางการเมืองคนหนึ่งที่ชื่อว่า Zeon Zum Deikun ได้ออกมา call out เรียกร้องสิทธิของชาวอวกาศโดยนำปรัชญาในโลกเก่าที่ว่าโลกเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และมนุษยชาติควรปล่อยโลกให้ได้รับการพักผ่อนมาขยายความต่อจนกลายเป็นชาวอวกาศควรมีอิสระในฐานะรัฐที่เป็นอธิปไตยแม่งขยายอีท่าไหนออกมาเป็นแบบนี้วะปี ยู ซี ที่ ห้าสิบสอง นักเคลื่อนไหวทางการเมืองคนเดิม Zeon Zum Deikun ก็เริ่มขยายการเผยแพร่ปรัชญาของตนเองไปที่ไซต์สามและระบุเพิ่มเติมว่ามนุษย์ที่อาศัยอยู่ในโลกควรคืนอำนาจการปกครองให้ชาวอวกาศปกครองตนเองปี ยู ซี ที่ ห้าสิบแปด ชาวบ้านโคโลนีที่ไซต์สามนำโดย Zeon Zum Deikun คนเดิมก็ได้ประกาศเอกราชปกครองตนเองในรูปแบบสาธารณรัฐและจัดตั้งกองทหารของตนเองขึ้นมาโดยมีชาวโคโลนีจำนวนมากสนับสนุนต่อมาปี ยู ซี ที่ ห้าสิบเก้า มนุษย์ที่ดาวโลกก็ได้ก่อตั้งกองกำลังอวกาศแห่งสหพันธ์โลก Earth Federal Space Force หรือ อี เอฟ เอส เอฟ และขึ้นมาที่สถานีอวกาศ Space Colony เพื่อเข้าแทรกแซงการเมืองโดยเฉพาะในเขตไซต์สาม ปี ยู ซี ที่ หกสิบสอง กองกำลังป้องกันตนเองของ Space Colony ภายใต้การนำของ Zeon Zum Deikun ก็ได้ถูกยกระดับความเข้มข้นในการติดตั้งอาวุธภายใต้ชื่อใหม่ว่ากองกำลัง Zeon Zeon Elite Force หรือ ซี อี เอฟ ปี ยู ซี ที่ หกสิบเจ็ด สหพันธ์ดาวโลกประกาศขยายดินแดนในสถานีอวกาศโคโลนีเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งไซต์ซึ่งนั่นก็คือไซต์ที่ เจ็ด โดยตั้งใจว่าจะให้ไซต์ที่ เจ็ด เนี่ยเป็นเขตที่ปฏิเสธความขัดแย้งทางการเมืองทุกรูปแบบไม่ว่าจะจากฝ่ายไหนก็ตามปี ยู ซี ที่ หกสิบแปด Zeon Zum Deikun ผู้นำสาธารณรัฐ Zeon จู่ๆก็ล้มทั้งยืนในระหว่างการขึ้นปราศัยและเสียชีวิตในเวลาต่อมาอย่างปริศนาทำให้อำนาจเบ็ดเสร็จในการปกครองโคโลนีตกมาอยู่ในมือของ Degwin Sodo Zabi แห่งตระกูลซาบีว่ากันว่าไอ้นี่นี่แหละครับอยู่เบื้องหลังการเสียชีวิตของ Zeon Zum Deikun ปี ยู ซี ที่ เจ็ดสิบเอ็ด กองกำลัง Zeon Zeon Elite Force หรือ ซี ดี เอฟ ภายใต้การนำของ Degwin Sodo Zabi ได้เพิ่มขีดความสามารถทางการสู้รบด้วยการระดมพลเพิ่มขนาดกองทัพ รวมถึงติดตั้งอาวุธให้มากขึ้น และเปลี่ยนจากกองกำลังป้องกันตนเองเป็นทหาร Zeon Zeon Military Force หรือ ซี เอ็ม เอฟ และได้เริ่มพัฒนาหุ่นคนบังคับเพื่อรับมือกับรถถังความเร็วสูงกันแท้งของฝั่งมนุษย์โลก และสาธารณรัฐ Zeon ที่นำโดยตระกูลซาบี้ก็ได้เปลี่ยนระบอบการปกครองจากเดิมแบบสาธารณรัฐกลายเป็นระบอบเผด็จการจักรวรรดิภายใต้ชื่อใหม่ว่าจักรวรรดิ Zeon และพุ่งเป้าหมายไปที่การสะสมอาวุธเพื่อทำสงคราม ปี ยู ซี ที่ เจ็ดสิบสาม จักรวรรดิ Zeon ประสบความสำเร็จในการสร้างตัวต้นแบบของหุ่นคนบังคับรุ่นใหม่ที่เรียกว่า Mobile Suit ภายใต้ชื่อรุ่น MS-01 แล้วก็ได้เอา MS-01 ตัวนี้มาต่อยอดเป็น MS-02 สาม สี่ หุ่นพวกนี้เป็นหุ่นรบนะครับสร้างมาเพื่อตีกับฝั่งโลกแต่ยังใช้งานจริงในสมรภูมิไม่ได้ จนกระทั่งปี ยู ซี ที่ เจ็ดสิบสี่ หุ่น เอ็ม เอส รุ่นใหม่ตัวที่ ห้า ก็สามารถใช้ได้จริง เกิดเป็น Mobile Suit MS-05 Zaku I ขึ้นมา และในคลิปนี้ผมจะมาเล่าถึง MS-05 Zaku I หุ่นรบตาเดี่ยวจอมเผด็จการ แห่งจักรวรรดิ Zeon ในจักรวาล Mobile Suit Gundam ให้ฟังครับ สคริปต์ชิ้นนี้เขียนโดยคุณซินเวอร์โบลแอดมิน writer คนใหม่ของช่องคนดีคือคนรักแมวนะครับ กดติดตามกันก่อนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องคนดีคือคนรักแมวด้วยนะครับ กด pause เพื่อสแกน หรือโอนตรงเพื่อสนับสนุน ไม่ทันยังไงใต้ description มี ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนคนดีคือคนรักแมวนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Bewitched Warhammer Store and Painting ร้านขาย Warhammer ที่มีบริการประกอบและ paint สีให้ด้วยถ้าลูกค้าต้องการ ลูกค้าท่านไหนไม่มีเวลา paint หรือว่า paint เองแล้วไม่ถนัด ก็สามารถส่ง paint กับทางร้านได้เลย มีทั้งหน้าร้านที่โคราชหรือจะซื้อออนไลน์ผ่านช้อปปี้ก็ได้ ทักเพจ Facebook ไปถามราคาเลยครับถ้าใจร้อน ซื้อกล่องนี้ครับประกอบและทาสีให้ด้วยทับไหนสีอะไรก็ว่าไป ซึ่งหน้าร้าน Bewitched Warhammer Store and Painting เป็นบอร์ดเกมคาเฟ่ครับ สามารถนัดเพื่อนไปเล่นด้วยกันได้เลย หรือใครเล่นไม่เป็นทางร้านก็จะสอนให้ ถึงขั้นโมไม่มีก็มี demo ให้ยืมถ้าอยากลอง ท่านผู้ชมท่านไหนสนใจอยากซื้อ Warhammer พร้อมบริการลงสีก็เชิญที่ Bewitched Warhammer Store and Painting ได้เลยนะครับ และถ้าอยากฟังภาษานอกเคิร์นแบบเต็มๆ โคราชบ้านฉันมันก็แค่ปากซอย MS-05 Zaku I เป็น mobile suit รุ่นผลิตจำนวนมาก ผลิตโดยบริษัท Zeonic Incorporated โดยต่อยอดมาจากหุ่นก่อสร้าง Mobile Worker ของบริษัท Zeonic Incorporated นี่แหละครับ Mobile Worker ถูกใช้ตอนปี ยู ซี ที่ เจ็ดสิบเอ็ด Zaku One สำเร็จปีที่ เจ็ดสิบ สิบสี่ ซึ่งมันก็เท่ากับว่าจักรวรรดิ Zeon แม่งใช้เวลาในการพัฒนาแค่ สาม ปีเท่านั้น MS-05 Zaku I ถูกสร้างขึ้นโดยฝีมือของดร Trenov Y. Minovsky ผู้ค้นพบอนุภาคพิเศษที่ต่อมาเขาจะตั้งชื่ออนุภาคนี้ว่าอนุภาคมินอฟสกี้ตามชื่อตัวเอง และต่อมาอีกไออนุภาคอันนี้ก็ถูกพัฒนาให้กลายเป็นแหล่งพลังงานของหุ่นรบที่เขาสร้างขึ้น ในภาค Mobile Suit Gundam The Origin เป็นภาคที่เราจะได้เห็นวิวัฒนาการของซาคุตั้งแต่ตอนเป็นหุ่นก่อสร้าง Mobile Worker แบบละเอียดเลยครับ ส่วนฝั่งสหพันธ์โลกในช่วงเวลาเดียวกัน ก็มีการซุ่มผลิตหุ่นคนบังคับ Gun Cannon รุ่นแรก หรือ อาร์ ซี เอ็กซ์ สองหกศูนย์สอง Gun Cannon First Type เหมือนกันครับ ปี ยู ซี ที่ เจ็ดสิบสี่ ดร Trenov Y. Minovsky ก็ได้แปรพักตร์และหลบหนีจากจักรวรรดิ Zeon เพื่อไปอยู่กับสหพันธ์โลก แน่นอนครับ บุคลากรที่ทรงคุณค่าขนาดนี้ จักรวรรดิ Zeon แม่งไม่ยอมครับ จักรวรรดิ Zeon ส่งซาคุวันจำนวน ห้า ตัวมาตามกลับ ส่วนฝ่ายสหพันธ์โลกก็ส่ง อาร์ ซี เอ็กซ์ สองหกศูนย์สอง Gun Cannon First Type หรือ Gun Cannon รุ่นแรกมาขัดขวางถึง สิบสอง ตัว เกิดเป็นสงคราม ห้า รุม สิบสอง เพื่อชิงตัวดร Trenov Y. Minovsky ซาคุวันตัวหนึ่งฟัน Gun Cannon จนล้ม แล้วไอ้ Gun Cannon ตัวนั้นก็ล้มทับดร Trenov Y. Minovsky จนตายห่าน และในที่สุดฝั่งจักรวรรดิ Zeon ก็เป็นฝ่ายชนะ MS-05 Zaku I มีความสูง สิบเจ็ดจุดห้า เมตร น้ำหนักรวม หกสิบห้า ตัน ทำมาจากวัสดุ Super Hard Steel Alloy และใช้พลังงานจาก Minovsky Type Ultra Complex Fusion Reactor มีอาวุธระยะประชิดคือขวานความร้อนสูง ส่วนปืนก็มีให้เลือกใช้ถึง สาม ชนิดได้แก่ Machine Gun ขนาดกระสุน หนึ่งร้อยห้า มอ มอ Machine Gun ขนาดกระสุน หนึ่งร้อยยี่สิบ มอ มอ และปืนบาซูก้ากระสุนขนาด สองร้อยแปดสิบ มอ มอ ต่อมาบริษัท Zeonic Incorporated ก็ได้ดัดแปลงซาคุวันรุ่นใหม่ขึ้นมา เป็นหุ่นที่ชื่อว่าซาคุวัน MS-05Q ซึ่งตัวธรรมดามันมีปัญหาเรื่องการจ่ายไฟครับซาคุวันรุ่น MS-05Q ติดตั้งเครื่องกำเนิดพลังงานที่มีกำลังมากขึ้น และใช้สายไฟที่มีคุณภาพมากกว่าเดิม รวมถึงเพิ่มเกราะไหล่ให้มีสองข้างแทนที่จะเป็นข้างเดียวเหมือนรุ่นปกติ และนอกจากจะเพิ่มความเสถียรด้านพลังงานแล้ว อาวุธก็ถูกเพิ่มมาอีก สอง ชิ้นครับ ซึ่งนั่นก็คือ missile pod กับสนับมือ ส่งผลให้ซาคุวัน MS-05Q มีพลังในการต่อสู้สูงขึ้น ซาคุวัน MS-05Q ปรากฏตัวในภาค Mobile Suit Variation R และต่อมาในภาค Harmony of Gundam ซาคุวัน MS-05Q ก็ได้ถูกพัฒนากลายเป็นรุ่นซาคุวัน MS-05L หุ่นซาคุวันถือ sniper ซาคุวัน MS-05L ถูกพัฒนาส่วนหัวให้เซ็นเซอร์เล็งเป้าหมายแม่นยำมากขึ้นกว่าเดิม รวมถึงติดตั้งปืนยิงระยะประชิดขนาดเล็กที่เรียกว่าปืน Vulcan Gun ไว้ที่ส่วนหัว ส่วนอาวุธหลักก็คือ Beam Sniper Rifle ซึ่ง Beam Sniper Rifle จะเป็นปืนยิงกระสุนพลังงาน โดยเชื่อมสายพลังงานจากเครื่องกำเนิดพลังงาน backpack ที่อยู่ด้านหลัง รวมถึงมีการติดตั้งสนับเข่าด้านขวาแบบพิเศษ ที่สามารถใช้เป็นฐานยันตอนนั่งคุกเข่าเตรียม headshot เป้าหมายได้อีกต่างหาก ต่อมาในภาค Mobile Suit Gundam Thunderbolt ก็มีซาคุวันรุ่นใหม่ที่ปรับแต่งมาสำหรับใช้งานใน Thunderbolt Sector โดยเฉพาะ ซึ่งซาคุวันรุ่นในภาคนี้จะเพิ่มการหุ้มฉนวนป้องกันตามข้อต่อ เพื่อป้องกันเศษซากปรักหักพังของอาณานิคมมัวที่ไซส์สี่ซึ่งซาคุวันรุ่นนี้ปกติจะใช้เป็น unit คุ้มกันยาน หรือไม่ก็ทำงานทั่วไปครับ ไม่ได้เน้นการต่อสู้เต็มรูปแบบเหมือนรุ่นอื่นๆ ต่อมาในภาค Turn A Gundam ก็มีซาคุวันรุ่นพิเศษลายโครงกระดูกที่ชื่อว่า Dokuro Zaku Dokuro Zaku มีอาวุธแค่ชิ้นเดียวครับ ซึ่งนั่นก็คือขวานความร้อนทำให้หุ่นรุ่นนี้ต่อสู้ได้แค่ในระยะประชิดเท่านั้น